นี่นะทุกคนนี่ก็เป็นบวบงูที่เก็บกันเมื่อเช้านะ อันนี้ไร่ไทยเกษตรนะทุกคน อันนี้น้ำเต้าก็เพิ่งจะเก็บได้สองกระป๋องนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไป เก็บอีกเนาะ
หืมใส่อะไรขนาดนี้เนี่ย
กระป๋องไม่พอค่ะ <laughs> อันนู้นไทยเกษตรตัวเคียนตัวเราไปเก็บมานะคะทุกคนตัดไทยแกเก็บนี่เนาะทั่วค่ะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายแบบตอนทำคลิปคลิปถ่ายเนาะ เพราะว่าต้องรีบไปเก็บทั่วนะคะทุกคน นี่ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะอันนี้ก็บวบงูลูกชายเนาะกำลังเริ่มเก็บนะทุกคนเพราะไปช่วยพ่อเก็บทั่วอยู่นะคะทุกคนอันนี้ก็ บวบงูนะเราก็ได้หลายกระป๋องนะคะทุกคน ให้ตาถ่ายยกทุกคนหาหมดแรงแล้วนะ แรงหมดนะทุกคนยกมันหนักมากทุกคนตอนที่เก็บนะเออดูแต่ละกระป๋องนะทุกคนนี่คือกระป๋องไซส์ใหญ่ <laughs> ไป ไปจะเก็บเสร็จดงนะทุกคนโหแบบทรมานมากเลยนะ อืมเดี๋ยวพาไปเก็บน้ำเต้านะทุกคนนี่ตาไทยแกก็มาแบบคนคนของลงก่อนเนาะอ่าพร้อมให้เราใส่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป อ่าถ่ายทำตอนที่ แกไปเก็บน้ำอ่าเก็บน้ำเต้ารวมมาด้วยเนาะ ให้ทุกคนดูนะทุกคนว่า <laughs> มันลำบากขนาดไหนนะคะทุกคนในร่องน้ำเต้า
ก็งูเล็กเลยเท่านี้
อ่าวันนี้เก็บ บะหมูเล็กเป็นน้อยเดียวนะทุกคน เก็บอ่าเพราะว่าลูกมันไม่โต นี่เนาะเดี๋ยวงวดหน้าไม่มีลูกแต่งวดหน้าก็น่าจะไม่ค่อยเยอะแล้วแหละแก นี่นะทุกคนนี่ก็เป็นของเราเนาะ นี่นี่นี่นะทุกคน เก็บได้ครึ่งหนึ่งทุกคนเดี๋ยว
นี่หน้าตลาดต้องการ
นี่นะ
อะไรอย่างนี้
ไซส์เล็กนี่นะทุกคนไซส์หน้าตลาดเนาะ <laughs> เก็บไป ทำสักสองเบอร์ทั้งสองอย่างนะคะทุกคนเพราะว่ามันต้นมันจะโทรมเนาะเพราะเราปลูกเยอะถ้าเกิดแบบเก็บไปแบบหลายๆแบบหลายร้อยโลเกินนะลูกพี่กระจายไม่ทันทุกคนทีนี้เสียของนะเราก็เลยเลือกเก็บเบอร์เล็กๆไปด้วยเนาะ นี่ค่ะทุกคนไปตามตะไทยไปเก็บน้ำเต้าอีกนิดนึงนะทุกคน มาทุกคนตัดน้ำเต้าต่อเนาะอยู่นี่กระป๋องแล้วนะทุกคน โน่นนะตะไทยเข้าร่องโน้นนะทุกคนดาวเราไม่เข้าร่องโน้นนะทุกคนมันแคบนะ อืม มารอเข้าร่องนี้นะ อันนี้ก็เป็น น้ำเต้าที่เราเก็บทุกคนนุ้ยดูดหญ้านะมันรกทุกคนสองสามคนทำไม่ทันเนาะนี่นะทุกคนพริกกระเรียงนะ พริกกระเรียงยังเก็บไม่เสร็จทุกคนมัน มันอยู่ในหญ้ารกนะพริกอ่าพริกยำเราก็ยังเก็บไม่เสร็จนะทุกคน นี่นะนี่นะทุกคน ดูนะพริกยำพริกกะเหรี่ยงนะคะทุกคนตอนเราจะต้องทำหญ้าให้มันให้มัน แบบสะอาดสะอาดนะโคนมันจะได้ไม่เป็นโรคเนาะ นี่ก็พริกนะทุกคน แต่ไทยบอกว่าโมจะไปห่วงหาปลาอยู่ทุกคนหญ้าเต็มไร่เลย <laughs> นี่นะทุกคน ดูนะนี่นะคะทุกคน น้ำเต้าก็เต็มไปด้วยลูกนะนี่นะดูร่องนะอ่ะร่องแบบแออัดนะทุกคน คับแคบนะ อ่านู่นนะ มะเขือพวงก็ลูกแบบดกๆนะทุกคน นี่นะน้ำเต้าน้ำเต้าค่ะทุกคน เออเก็บไอ้ พริกเน่าทิ้งก่อน ดูนี่ แต่ไทยทุกคน ดู ปกติเราก็ไม่เคยทำร่องแบบนี้เนาะปลูกน้ำเต้าทุกคนแต่ว่างวดนี้แบบเราปลูกแตงเนาะทีนี้เราไม่อยากให้แบบค้างผักเรามันว่างเนาะเขาแต่ไทยแกมือ มือขยันเขาก็เอาผักมาแบบปลูก หลายอย่างอ่ะทุกคนอันนี้มีทั้งมะเขือพวงมีพริกพริกกะเหรี่ยงพริกยำนะ อ่ะมีน้ำเต้า มีถั่วนะทุกคนนี่นี่นะถั่ว
เต้าโอเฮด
อืมดูพริกนะ เอ่อร่องก็คือคับแคบมาก <laughs> อันนี้ก็ เราจะตัดแบบลำบากนะคะทุกคนร่องแบบนี้เนาะถ้าเป็นไปได้เนาะถ้ามันมีก็ไม่หันทำแล้วนะคะทุกคน มาพ่อยกใส่แขนให้หน่อย
หนักนะ
เฮ้ยไปท่าทุกคน เนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่เก็บเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ให้ตาไทยแกเก็บไปก่อนเนาะโอ้ยทุกคนจะอ่อนพริกไหมเนาะพริกดูค่ะทุกคนนั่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 นโดนไล่แล้วเห็นไหมทุกคน
นบดิ
นี่นี่นี่ ดู พริกเม็ดโตๆเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่กองผักนะทุกคน
ปักลูก
นี่นะทุกคนผักที่เก็บเสร็จแล้วเนาะตัดใบตองเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ก็มีถั่วนะมีบะงูนะทุกคน นี่นี่นะ นี่น้ำเต้าแล้วทุกคนที่ไปเก็บมาเพิ่งเพิ่งเสร็จเลยทุกคนนี่นะ นู่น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 ทุกคนวันนี้ผักที่ได้ก็ ประมาณนี้เนาะอันนี้ บะงูของลูกชายยังไม่เสร็จนะทุกคนแต่ว่าของเราเสร็จมาแล้วเนาะ ของเราก็มีถั่วมีพริกมีน้ำเต้านะทุกคนแล้วก็บะงูนะ อืมนี่นี่ทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมนะ อ่าเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน